มาค่ะ มาพูดภาษาทางการเงินบวกๆกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาล จากทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงิน เข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทองมากมายที่มาสร้างความสุขให้กับฉัน และสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับฉันทุกวินาทีและตลอดเวลา ขอบคุณเงินทองมากมายที่ล้วนผลิดอกออกผลเจริญเติบโตงอกงาม และออกไปสร้างคุณค่ามากมายให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณเงินทองมากมายทุกสกุลเงิน ไหลมาเทมาหาฉันทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนและยามฉันจะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ล้วนแต่ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆ ขอบคุณเงินทองมากมายทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงิน ที่นำพาผู้คนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมีความสุข และเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านของชีวิต และทุกคนก็สามารถนำเงินเหล่านี้มาร่วมสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับโลกใบนี้ ได้อย่างมากมายมหาศาล ขอบคุณเงินทองมากมายที่ผลิดอกออกผล เจริญเติบโตรุ่งเรืองมากมาย และสร้างความสุข เป็นเงินด้านดี เป็นเงินแห่งการช่วยเหลือแบ่งปันกันอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณเงินทองมากมาย ทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงินที่ต่างไหลมาเทมาทั้งยามหลับและยามตื่นยามกลางคืนและยามกลางวัน ขอบคุณความรักที่มีต่อฉันที่มีต่อเงินทอง ขอบคุณเงินทองที่มีความรักต่อฉันมากมาย ฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งตลอดเวลา เงินทองทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลเงินล้วนแล้วแต่เป็นทาสรับใช้ของฉันเสมอ ฉันเป็นนายเหนือเงิน พร้อมที่จะสร้างคุณค่าความดีมากมายให้กับโลกใบนี้ด้วยเงินทองที่หามาด้วยการทำงาน การทำสัมมาอาชีพที่สุจริตขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลที่เจริญวันเจริญคืน เติบโตแล้วเติบโตอีกมอบสิ่งดีๆให้กับฉันและผู้คนบนโลกใบนี้ทุกวินาที ฉันมีความสุขและอิ่มเอมใจทุกครั้งที่ในการลงมือทำของฉัน ฉันมีความสุขและอิ่มเอมใจทุกครั้งในการลงมือทำในการงานของฉัน ฉันมีความสุขและอิ่มเอมใจทุกครั้งที่มีเงินทองเข้ามามากมายเหลือเฟือ และฉันก็ได้นำเงินเหล่านี้มาสร้างคุณค่าสิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่ทำให้ฉันสร้างพลังงานด้านดี สร้างพลังงานด้านบวก ขอบคุณตัวฉันที่ตัดสินใจเดินหน้าไปต่อด้านดีเสมอ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน เพื่อนำพาฉันไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลทุกสกุลเงินที่ต่างเข้ามาตลอดทุกวินาที ไหลเข้ามาแล้วไหลเข้ามาอีกไหลซ้ำไหลซ้อน เข้ามาอย่างมากมายมหาศาล ขอบคุณเงินทองจากโลกใบนี้ ทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงิน ที่รักและสนับสนุนฉันตลอดเวลา ผลิดอกออกผลอยู่ทุกวินาทีไปโปรแกรมกันดูนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจกด Subscribe หรือกดกระดิ่งไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาทำให้อีกค่ะ ขอกำลังใจคนละ1ดวงนะคะ ขอบคุณค่ะ